นิทานอีสปเรื่องหมูป่ากับตัวกินมด ในเช้าวันหนึ่งของป่าฝนที่อากาศเย็นชื้น หมอกสีขาวบางๆลอยคลอเคลียเหนือพื้นดิน เสียงหยดน้ำค้างตกกระทบใบไม้เป็นจังหวะอ่อนโยนของธรรมชาติ แสงแดดแรกของวันเริ่มลอดผ่านยอดไม้สูงลงมาเป็นลำ หมูป่าตัวใหญ่ขนหยาบสีน้ำตาลเข้มกำลังเดินออกจากโพรง มันสูดอากาศสดชื่นเข้าเต็มปอดก่อนจะเริ่มออกหากิน วันนี้คงได้รากไม้กรุบๆสักหน่อย หมูป่าพึมพำกับตัวเอง พลางเดินตรงไปยังทางดินชื้นริมลำธารที่มันคุ้นเคยดี ในขณะเดียวกัน บนเส้นทางเดียวกันนั้นเอง ตัวกินมดกำลังเดินก้มหน้าก้มตา ใช้ลิ้นยาวๆเลียหามดแดงที่ซ่อนอยู่ตามขอนไม้ผุ มันหิวจนลืมดูทาง ก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวอย่างไม่รู้ตัวว่ามีใครอยู่ใกล้ๆ บนกิ่งไม้สูงเหนือศีรษะ ลิงจ๋อตัวหนึ่งนั่งแกว่งหางอยู่พลางส่งเสียงทักขึ้นว่า เฮ้ เจ้าตัวกินมด ระวังหน่อยนะ ทางนั้นมีใครเดินอยู่ แต่ยังไม่ทันสิ้นเสียงเตือน ปึก ทั้งหมูป่าและตัวกินมดก็ชนกันเต็มแรงจนล้มกลิ้งไปคนละทาง ใบไม้ปลิวว่อนเสียงร้อง โอ๊ย ดังพร้อมกันสองเสียง หมูป่าลุกขึ้นมาพร้อมใบหน้ามอมแมมจากดิน มันขมวดคิ้วพลางบ่นเสียงดัง เจ้ามองไม่เห็นหรือไงว่าข้าอยู่ตรงนี้ ตัวกินมดที่กำลังปัดเศษดินออกจากจมูกเงยหน้าขึ้นเถียงทันที ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ เจ้าเองก็ควรดูทางสิ ไม่ใช่โทษแต่ข้า ทั้งสองเริ่มส่งเสียงขึงขังเข้าใส่กัน จนลิงจ๋อต้องรีบกระโดดลงมาจากต้นไม้ ใจเย็นๆเพื่อนทั้งสอง การทะเลาะกันไม่ช่วยอะไรเลยนะ ลิงพูดพลางกางแขนกั้นทั้งคู่ไว้ ตัวกินมด เจ้าคงไม่อยากให้เรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม แต่ตัวกินมดยังเชิดหน้า ข้าไม่ได้ผิดเสียหน่อย ก็แค่เดินชนกัน หมูป่าถอนหายใจยาวก่อนพูดด้วยเสียงนุ่มลง บางทีการพูดคำว่าขอโทษก็ไม่ได้ทำให้เจ้าเสียหน้านะ แต่ทำให้คนอื่นรู้ว่าเจ้ารู้จักให้เกียรติ คำพูดนั้นทำให้ตัวกินมดนิ่งไป มันเงียบอยู่ครู่หนึ่ง หูของมันกางออกเล็กน้อย แววตาดูอ่อนลง มันเริ่มรู้สึกละอายใจ ลิงจ๋อยืนมองอยู่เงียบๆ เหมือนกำลังรอฟังบางอย่าง แล้วในที่สุดตัวกินมดก็พูดออกมาช้าๆด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าขอโทษนะหมูป่า ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ หมูป่ายิ้มกว้าง ดวงตาอบอุ่น ไม่เป็นไรหรอก ข้ารู้ว่าเจ้ามิได้เจตนา จากวันนั้นทั้งสองกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หมูป่าช่วยตัวกินมดขุดรากไม้ ส่วนตัวกินมดก็คอยช่วยหาแมลงเล็กๆ ให้หมูป่าชิมเป็นของแปลกใหม่ในแต่ละวัน พวกมันมักจะออกหากินด้วยกันในยามเช้า เดินเคียงข้างกันไปใต้หมอกบางๆ พร้อมเสียงหัวเราะที่ดังก้องไปทั่วป่าฝน เมื่อสัตว์ตัวอื่นเห็นภาพนั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดูสิ หมูป่ากับตัวกินมดกลายเป็นเพื่อนกันจริงๆ น่ารักจังเลย ตั้งแต่นั้นมาตัวกินมดไม่เคยดื้อหรืออวดดีกับใคร มันเรียนรู้ว่าคำว่าขอโทษมีค่ามากกว่าการเอาชนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกล้าพูดคำว่าขอโทษไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่มันทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ